สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการกีฬาหลุดจอคุณเฟ้น
อ๋อครับผม
โอ้มาเหมือนเดิมนะแล้วทำไม มึงจะเว้นที่ทำไมเนี่ย
เหมือนกันผมอยากรู้มากเลยคุณรังเกียจผมหรือว่าไงหรือว่าเราจะมีใครมาหรือเปล่า
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย เฮ้ย
มีใครมาคุณเฟ้น
เฮ้ย คุณรู้จักนี่ไหม เกมฮอนเกมฮอนกำลังดังเลยตอนนี้
เกมฮอน
เฮ้ยมันจะมีเกมพวกเนี้ยเป็นเกมออนไลน์มีเซิร์ฟเวอร์มีอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีการเรียกว่าซื้อบัตรเติมเงินแล้วเล่นเกมกัน
อ๋อ
ซื้อของแล้วก็อัพพลังอัพ skill ไปเรื่อย
ผมเคยแต่ซื้อบัตรเติมเงินดูโชว์
จบได้ไหนฮะ
<laughs>
กบอะกบอะ
ครับ
เล่นกบอะ
เฮ้
เฮ้ยวันนี้เราก็มีน้องคนหนึ่ง
ย ครับ
เป็นสาวสวยมาก เป็นดีเจชื่อดังอยู่ในการีน่า
อืม
นะฮะชื่อว่า น้องปลาทู
โอ้โหแค่ชื่อเนี่ย
อยากเอามาคลุกข้าวกิน มาเลยดีกว่าครับน้องปลาทูครับเอ้ย
พูดเป็นเล่นแป๊บ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น
อ่ะ แม่โหสั้นซัด อะไร
อ่ะนะครับสวัสดีน้องปลาทูอีกครั้งหนึ่งสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีเจใช่ไหม
ใช่ค่ะดีเจ
ขึ้นไหนครับ
อืม
เป็นดีเจออนไลน์อะค่ะกาลีน่า
กาลิน่า
กาลีน่า talk ค่ะ
อืม
talk
กาลิน่าเป็นไงครับ
กาลีน่าก็คือเป็นศูนย์รวมเขาเรียกว่ามีเกมฮอนมีฟีฟ่ามีพีบี
อ๋อพวกออนไลน์ทั้งหมด
แล้วก็ ใช่ออนไลน์เกมออนไลน์สมมติว่าถ้าน้องๆเด็กๆที่เคยเล่นเกมก็จะรู้จักอ่ะเกมฮอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเป็นแบบว่า
อืม
talk
แล้วเกมโอเล่มีไหม
ดีเจใน talk
อันนั้นลูกอมครับ
ไม่มีค่ะ
เอามีเกมฮอนไม่มีเกมโอเล่
มีแต่ฮาร์ดบีทค่ะ
อืม
เอาไม่เอาเกมฮาร์ดบีทด้วย
ไม่มีแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
โอ
โอ้โห
ค่ะจะเป็นดีเจในกาลีน่า
้
talk ค่ะอยู่ห้อง 90 900 เป็น
ไปเคาะนี่เจอเลย90 900
search
อ๋อ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เหรอ
900 ใช่
เซิร์ฟเวอร์มาพูดอย่างกับอพาร์ตเมนต์เราจัดทุกวันเลยหรือไง
ค่ะ ก็เกือบทุกวันค่ะแต่ช่วงนี้ก็ฝึกสอนเรียนปีห้าเรียนหลักสูตร5 ปีอะค่ะเป็นครู
อืม
พูดเป็นเล่น
ใช่ค่ะ พูดจริงค่ะเป็นครูค่ะ
เป็นครูเหรอครับ
เอาสอนวิชาอะไรครับ
ใช่ค่ะ สอนเด็กอาชีวะค่ะสอนช่างกลตอนนี้อยู่แผนกช่างกล
ไอ้
ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงานด้วย
ใช่ค่ะช่างกลช่างเชื่อมค่ะ
ช่างเชื่อม
เอ้ยเวลาสอนนี่แต่งตัวอย่างนี้ไปสอนไหม
ไม่ค่ะแต่งเรียบร้อ
โอ
เรียบร้อยเลยโอ้โห้
ย เชื่อมเหรอ
เชื่อมไงเวลาเชื่อมเวลาสอนเด็กเชื่อม
เชื่อมโหคือเชื่อมมันจะมีหลายอย่างมันจะมีเชื่อมไฟเชื่อมแก๊สเชื่อมติ๊กมิกแม็กทุกอย่างค่ะ
ครับ เออ
อ๋อมีเชื่อมติ๊กด้วย
ใช่ค่ะเชื่อมติ๊ก
อ๋อเชื่อมติ๊กนี่จะหล่อนิดนึง
ทุย
ชิโร่
คนละติ๊ก
เอา
แล้วมีสอนเชื่อมใจอะไรอย่างงี้ไหม
นั่นไง
แม่นี่รอ
นี่ไม่ต้องสอนแล้วมั้งคะ
ไอ้รอจังหวะอยู่ตั้งนาน
เฮ้ยตลอดเวลาทูสอนทูบอกว่าจะดุมาก
ครับ
คือจะไม่เล่นอ่ะจะไม่มีแบบ moment นี้แล้วคือแบบคือตอนแรกอ่ะทูเข้าไปสอนใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเอ้ยเด็กเด็กไม่รู้ว่าเราเป็นดีเจหรือเป็นทำอะไรหรือถ่ายอะไรไม่รู้
อ่า อ่า
อื
แต่
อ่า
ม
เด็ก
เดี๋ยวมันก็เล่น
เคยเจอเรา
โอ้เด็กในตัว
เดี๋ยวมันก็เล่นปุ๊บก็ส่ง่จูบเลยแหละเออ
ใช
ทั้งวันโด
มีเด็กนักเรียนเคยส่งของขวัญคนที่เคยส่งของขวัญให้ทูในการีน่าค่ะ
ส่งมาตลอด อ่า ฮะ
ก็เป็นเด็กนักเรียนเรา
แต่ทำไมถึงมัดใจชาวอินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดีครับในช่วงนี้
ถ้าถามว่าดังไหมก็ไม่ได้บอกว่าดังมากแต่แบบว่าก็มีคนรู้จักอะค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ก็แบบเหมือนด้วยความที่เราเคยมันมีจุดเริ่มต้นคือทูเคยไปถ่าย
อืม
MV
เอ้า
ของพี่พี่บี้เดอะสกา
ไม่ลองไม่รู้ว่าคนอย่างพี่ไม่ได้มีดีแต่หน้าตา รับรอง happy ไม่มี sorry oh baby you มาเธอมาไม่ต้องกลัวหน้าเพราะพี่มีสร้อยพระจากวัดป่าให้เธอ ก็ลองดูสักหน่อยสิ
เป็นเกนเทลแมน
อ
อ๋อื
มันเป็นแบบว่าล้อเลียนเจนเทลแมน
ม อ่า
อ่
เป็นเกนเท
ของ
า
ลแมนไทยแลนด์
ไซของไซ
ตามท่าเต้นได้ไหม
เป็นด้วยกัน
เต้นไง
อ่ะสอนสอน
ผมนะ ก็ผมนะ
โอ้
ผมนะโคตรของโคตรของเจน
เออเงี้ย
เออเอ้ย
เทลแมน
เออ
คุณพิ้วคุณเป็นคุณพิ้วนะ
โอ้โถผม
ผมนะ
ใช่
ซ้อมทุก
ค่ะ
ก็
อาทิตย์เอ
เออ
ผมนะ
อ
พอ MV นี้พอตัดต่อเสร็จปุ๊บออกไปแล้วก็แบบเขาก็จะเอา Facebook แต่ละคนแล้วก็หุยมีคนแบบอยู่ๆแบบอีกวันนึงแบบมีคนแบบติดตามเฟซแบบเยอะมากแบบเฮ้ย add มาจากไหนเราก็งงใช่ไหมคะแบบก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จนมีโอกาสก็จะเป็นกลุ่มในสังคมออนไลน์อะค่ะ
อืม
ครับ
ก็มีโอกาสได้เข้าไปในการีนาก็จะไปเจอแล้วก็เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วคิดยังไงกับการที่เอ๊ะเราเป็นเน็ตไอดอลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเนาะอย่าพูดว่าเนี่ยนะคือถามว่าดีใจไหมที่มีคนชอบเรา ก็ดีใจนะคะที่แบบว่ามีคนชอบทูที่เป็นทูเพราะว่าทูก็จะบอกว่าเวลาทูเป็นยังไงทูก็จะแบบเป็นอย่างนั้นเวลาจัด
อืม
ครับ
รายการทูก็อย่างเงี้ยก็จะพูดมากเป็นคนพูดมากตั้งแต่เด็กชอบทำกิจกรรมมีสังคมกับเพื่อน
อื ม อืม
ตอนจัดเป็นดีเจก็เฮ้ยมึงจะฟังกูก็ไม่ฟังไปเลยไปไม่ต้อง
โอ
ไม่
้
กูจะเปิดเพลงใช่ไหม
เป็นคนพูดเก่งตั้งแต่เด็กอาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบมีทะลึ่งนิดนึงบ้างอะไรแบบมีแซวบ้างแบบว่าถ้าจับ
ไปมุกอ่า อ๋อ
อ่ะทะลึ่งยังไงทะลึ่งยังไง
เวลาในเกมอะค่ะมันจะมีแบบส่งเซ็กซี่
อ่า
แล้ว
อืม
ส่งไอคอนเหรอ
ก็แบบ อ่ะไอคอนมีเซ็กซี่มีจุ๊บสมมติว่าถ้าใครส่งจุ๊บมาก็แบบว่าถ้าเป็นชื่ออย่างชื่อพี่ปั๊ม
อ่า
อ่า
ส่งไปปั๊บ
ก็ปั๊บอุ้ยคุณปั๊มส่งจุ๊บมาหนึ่งทีก็
เอ้ย
จุ๊บค่ะพี่ปั๊มขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นแบบให้เขาแล้วรู้สึกมีกำลังใจ
อ๋อ
แล้วถ้าส่งเซ็กซี่ถ้าส่งเซ็กซี่ปึ้ง
เลย เซ็กซี่ ปึ้งแบบโอ้โหขอบคุณค่ะเซ็กซี่10 อัน เออจากพี่ปั๊มนะคะ แล้วก็จะถามว่าเอ้ย
เติมตังค์แล้วกูคืนนี้เติมตังค์
ไม่แบบ
ก็ได้ฟังเรื่องราวว่าน้องเขาดังเป็นยังไงแล้วครับ
ครับ
ถามดีกว่าคิดว่าตัวเองจุดไหนของตัวเองที่รู้สึกว่าน่าเซ็กซี่
เอ้ย
คิดว่าตามนะคะแบบ
ตา
ใช่เป็นแบบ
อยากจะให้เมียมันดูจริง ให้เมียที่บ้านดูจริง
มีที่ไหน
คุณคิดว่าน้องมันเซ็กซี่ไหม
ค่ะ
ฮะ ผมไม่ได้บอกตามตรงนะคือไม่ได้มองที่รูปร่างหน้าตา
ครับ อืม
คือชอบจิตใจน้องเขา
คือมองทะลุเข้าไปข้างใน
คือมองว่าเป็นคนจิตใจดี
เพิ่งเจอน้องเขาไม่ถึงชั่วโมงนี้ใช่ไหมอ๋อ
อ่าดูน้องเขาเป็นคนจิตใจดี
อื ม
ชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้
ค่ะ
ครับผม
คือนี่กล่าวว่าหลังจากจบรายการ
ครับ
ก็ สานต่อ ไอ้แผนสูงไอ้คนชั่วไอ้จิตใจต่ำช้านะฮะ
คนจิตใจ ไม่ได้ดูที่หน้าตา
โอ้โห
ค่ะ
นะฮะ
เออนะฮะเอาพูดเรื่องกีฬา
อ่ะกีฬา
ปกติดูบอลหรือว่าเล่นกีฬาอะไรไหม
ดูบอลไหมดูบ้างค่ะเล่นวอลเลย์ว่ายน้ำวิ่งวิ่งวิ่งจะวิ่งตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อดูเป็นนักวิ่ง
อ่า วิ่งข้างบนวิ่งล่าง
อ๋อ
ข้างบนข้างล่างก็ได้เหมือนนะพี่
อ๋อ
น้ำมันหวย
หวย
ฟุตบอลเชียร์ทีมอะไร
ฟุตบอลเหรอถ้าแบบคือแบบไม่ได้เชียร์แบบจริงจังมากแต่ถ้ามีในใจก็จะดูลิเวอร์พูลค่ะ
ว้า
ที่สองแล้วมีชอบนักกีฬาคนไหนเป็นพิเศษไหม
ก็จะเป็นเจอราร์ดไหมคะเพราะว่าดูลิเวอร์พูลเพราะเจอราร์ดอย่างเงี้ย
อืมอ๋อชอบพอลเจอราร์ดใช่ไหมฮะ
อ๋อ สตีเฟนเจอราร์ด
จะไม่
อ๋อ
คนละคนคนละคน
ฮะ
อ่ะแล้วมีกีฬาอื่นไหมที่ชอบดูหรือชอบอะไรก็ได้
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นวอลเล่มั้งคะวอลเล่ใช่
ทีมหญิงใช่ไหมทีมชาติไทยแต่ว่าแต่ล่าสุดฟอร์มไม่ดีไปหน่อย
ใช่
ครับ
ในเวิร์กกลางปีนะฮะ
อืมแล้วก็เล่นวอลเลย์ด้วย
เล่นค่ะ
แต่ว่าตบหนักไหนขอลองสักป้าบดิขอสักป้าม
น่าจะเป็นพวก ลิเบโร่ อ่ะให้ตบพี่ปั๊มที
เอาหนักๆเลย ไอ้ไอ้ ไอ้เอาอีกเลย เอา
กูว่ามึงแบลแซ่บอะ
ฮะอ๋อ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 ออกแนวโรคจิตอะ
แบลแซ่บอะเอาเทียนมา เป็นนักกีฬาเป็นอาจารย์เป็นดีเจ
คือบอกน้องคือเป็นอะไรมั่วซั่วไปหมดนะฮะ
ใช่ใช่
หาอะไรไม่ค่อยได้
ไม่ไม่ไม่ด้วยความที่ทูเป็นคนชอบทำงานไง
ครับ
พอมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาก็จะรับจะลองทุกอย่าง
อ๋อ
อ๋อก็มีวอลเลย์มีฟุตบอล
ค่ะ
ติดตามลิเวอร์พูลแล้วมีกีฬาอื่นไหมน้องน้องปะทูครับ
อืม
ที่ติดตามตลอดอะไรเงี้ย
ก็คงจะเป็นกีฬาหลุดจองค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ใครสั่งใครสอน
มันอยู่ที่ใจ
อ๋อ
อ๋อชอบพิธีกรคนไหนเอออย่างนี้ดีกว่าพี่ปั๊มหรือพี่เฟ้น เออ
อืม ก็พี่ปั๊มก็ได้ค่ะ
อ้าว
อันนี้เลือกสุ่มหรืออะไรครับ หรือว่าเลือกไปอย่างนั้น
<laughs> พี่เขาดูเป็นผู้ใหญ่ในบุคลิกหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ชายขี้เล่นในอีกบุคลิกหนึ่ง
โธ
มันไม่ได้คนขี้เล่นมันเป็นคนเล่นขี้เฮ้ย
่ อ่ะ เอ้ยก็เล่นบ้างเล่นบ้าง
ไม่ทู ชอบผู้ชายที่รู้สึกว่าดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยดูแบบเอ้ยดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ มันยืดไว้มันยืดไว้มันยืดไว้
แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ใหญ่จนเกินไปจะมี moment ที่แบบเอ้ยขี้เล่นแบบแบ๊วแบ๊วอะไรอย่าง
แต่เอง
เออ
งี้เออ่
อันโธ มีบ้างมีบ้าง
อะไรแบบนี้
เฮ้ยไม่ได้วาง character ผิดเลย
เออ
เฮ้ยเอายอมยอมยอม
เออ ปัดโถ
เอ
ปัดโถ
อ เอาสุดท้ายละให้เดี๋ยวให้น้องปลาทูฝากหน่อยดีกว่าฝากติดตามผลงานกันหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
ก็ขอฝากนะคะดีเจกาลีน่าค่ะคือเข้าไปที่กาลีน่า talk นะคะลอง search คำว่ากาลีน่าเพราะว่าตอนนี้มีแอป ในโทรศัพท์แล้วก็สามารถฟังได้ผ่านแอปหรือว่าผ่านในคอมทั่วไปโหลดแอปมาค่ะก็
อืม
search คำว่า ห้อง900แล้วถ้าติดตามก็ผ่าน Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ทูก็ PLATOO แล้วก็ TOO อะค่ะ
ปลาทูทูเนี่ยนะติดกัน
ปาทูทูค่ะใช่ PLATOO แล้วก็วักแล้วก็ TOO ค่ะ
อ่า อ๋อ โอเคก็เข้าไปดูได้
เพราะว่าก็จะอัปเดตตลอดว่า
ก็จะมี
วันนี้ทำอะไรที่ไหนจัดรายการกี่โมงอะไรอย่างนี้
อ๋อก็จะมีรูปน้องปลาทูกำลังสอนเชื่อมสอนออฟกันอยู่นะฮะไปดูได้ว่าอาจารย์
หนังสือมี ค่ะใช่ ค่ะ
ลุกอย่างนี้แล้วลุกเวลาสอนหนังสือเนี่ยเป็นยังไงนะครับเอา
หมดเวลาเนี่ยคุณเบนซ์เนี่ย
เวลาแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องปลาทูมากนะฮะเน็ตไอ
ครับ
ค่ะ
ดอลที่มา รายการเรานะครับกีฬาหลุดจอแม่
โอ้โห ไม่ได้มาเปล่าๆเปรี้ย
ทำไมครับ
นะครับ
มีของรางวัลให้
ไม่ใช่ฮะ ทำบุญหน่อย
ทุย นะฮะ
พระป่าวันเสาร์อาทิตย์ที่บ้าน
แม่ไม่ใช่สิเอา gift set gift set มา
วัดแถวบ้าน
gift set เอ้
อ๋อ gift set gift set
ย gift set มาเอ้ย
นะฮะ gift set จากยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นผู้สนับสนุน
อ่ะ
อย่างไม่เป็นทางการ
เดี๋ยวพี่บอกจะให้ตังค์อ่ะ
ยังไงเอาไปก่อน
ไม่คุณเฟนในนี้มีตังค์ป่ะ
นี่กินได้หลายมื้อเอาไปก่อนดิ
มีตังค์แล้วเหรอ
ตามเดี๋ยวตามไปเอานี่ไปก่อนช่วงนี้ปลายเดือนแล้วไม่มีแล้วเอานี่ไปก่อนกินได้หลายมื้อกินไปก่อนเนี่ยนี่
หืม
3-4 มื้อแล้ว
อ่าขอบคุณ
น้องปาทูเนี่ยเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ครับ
นะฮะเราก็เลยให้แมนยู
อยู่
แมนยูไปนะฮะอยู่บนกล่องยูโร
ผู้สนับสนุนนะฮะยูโรสนับสนุนแมนยู
อร่อยนะครับอร่อยมากอร่อยมากครับคุณครับเอาเนี้ยขอบคุณน้องปลาทูอีกครั้งนะครับที่มา
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะ
รายการเรานะฮะแล้วก็ติดตามได้เว็บไซต์ของเรานะครับกีฬา 360.com นะครับข่าว gossip หรือมีข่าวในวงการกีฬามากมายรวมถึงก็จะมีสกู๊ปย้อนหลังของรายการสปอร์ตรับรุ่น
สกูปย้อนหลังนี่เตือนนิดหนึ่งฮะคุณเป็นผู้ชมน้องปลาทูเวลาดูเนี่ย
อยู่ด้วย ครับ
ดูดีๆ
ทำไมฮะ
ระวังล้ม
อ๋อต้องย้อนหลังดู
เนี่ยดู
โอ้
โอ้โห
เนี่ยดูสกูปย้อนหลัง ดูสกูปย้อนหลัง
มันไม่เลิกนะฮะพวกนี้คนพวกนี้มันเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนะฮะถ้าสนใจรองเท้ากีฬาเสื้อกีฬาหรือว่าอุปกรณ์ฟุตบอลนะฮะเข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
อืม ครับ ครับ เว็บไซต์ messisport.com นะฮะ
เว็บไซต์นี้ไม่ใช่ของเมสซี่นะฮะเมสซี่ไม่เกี่ยวนะครับ
โอ้เมสซี่เห็นแล้วงงเลยอ่ะเอ้ยกูไปเป็นเจ้าของตอนไหนวะเนี่ยเออ
ครับ <laughs> ก็มีรองเท้าทุกรุ่นนะฮะฟุตบอลนี่เรียกว่าอัปเดตมากทีเดียวนะครับก็ไปดูได้แล้วก็ไปดูแบบรองเท้าได้ในเว็บไซต์เราเหมือนกัน
ครับ นะฮะ ใช่เจอหลาดเนี่ยก็ใส่ Adidas
ครับ
รุ่นอะไรนะ F50
F50
อ่า น้องปลาทูไปซื้อ คิดถึงเจอหลาดก็ไปซื้อมาดมอะไรได้
ทุยไม่ใช่คนละอันไอ้บ้าเฮ้ยเอาวันนี้เวลาของกีฬาหลุดจอหมดแล้วนะครับ
โอ้ อ่า ครับ
พบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าก็วันนี้ผมคุณปั๊มน้องปลาทูลาไปก่อน
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดของเขาก็ ร่วมบุญนะ
ตังไม่มีนะตังไม่มีบอกเลยเนี่ยสมอง
ตังค์ไม่มีแล้วออกแล้วตังค์